พี่มีหนูเวล40อะ จะได้มีสีของแรกกับนกคู่หน้ามาหน้าม้า หน้ามาอย่าไปแลกเนาะไอ้นี่มันชอบบิดเว้ยมันเป็นเพื่อนพี่เว้ยเนี่ยกินข้าว อยากได้มีสีขาวคืออะไรอ่ะมันแปลมั่วซั่วมากเลยเว้ยไม่พี่อ่ะถามเพื่อนพี่ว่าไอ้มันอ่ะใช่เพื่อนพี่ไหมพี่ไม่รู้ไงว่ามันเอารหัสอ่ะไปขายหรือเปล่าเพราะว่ามันพิมพ์ไม่รู้เรื่องอ่ะเข้าใจปะ มันพิมพ์เหมือนอนุบาลอ่ะ มันพิมพ์เหมือนเด็กอ่ะ เพื่อนพี่น่าจะไม่ใช่คนไทยนะเพื่อนคนอิตาเลียน <laughs> อิตาเลียนที่อะไรวะแปลว่ามันก็ขายรหัสอ่ะดิเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง มึงอ่านไอ้แค่นี้ก่อน ละครเล็กคุณได้ไหมคะ และคูณแล้วตอนนี้นายให้เราได้ไหม <laughs> วันนี้โคตรหน่อยได้ไหม <laughs> เมื่อไหร่ ได้ตัวนี้ได้ไหม ปัตตานีใช่ปะ ตอนนี้ไม่เห็นให้คุณเลือกนะได้เลือกคุณนะเราขอหน่อย ภาษาเหี้ยเลยนะ เราอยากได้เลขคุณอ๋อแลคคูนเลขคุณคือแลคคูนเว้ย เหี้ย ก็เป็นยาอ่อนอ่ะเฮ้ยเรามี เอาไหม ไม่น้องตอนแรกมันไม่น่าใช่มันไม่น่าใช่เพื่อนพี่แล้วเว้ยต้องไปถามว่ารหัสนั้นอ่ะ มึงให้ใครไปเฮ้ยเนี่ยมันพิมพ์มาอ่ะราคา เหล็กฝุ่น <laughs> ราคาเหล็กฝุ่นเท่ากับแลคคูนนะทุกคนราคาแลคคูนตัวหนึ่งได้ไหมอ่ะ ได้ไหมคะ แลคคูนมาได้ตัวนี้หนูส่งหนูยังไม่ได้อ่ะหนูขอได้ไหม ขอเป็นอะไรเลยอ่ะเขาเลิกขอเรียกคู่แล้วพี่ เขาเลิกเรียกเอาดีเขาสงบสุขแล้ววะ เนี่ยมันเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้ว ไหนมึงบอกว่าเขาเลิกเรียกแล้ว แต่คุณได้ไหมอ่ะโอ้โห เลขคู่บ้างละเรียกคู่บ้างละนี่สุดหล่อแล้วเห็นปะเห็นปะไอ้เหี้ยมารูปแบบเมื่อวานเลยเมื่อวานเขาก็เรียกพี่อย่างเงี้ยเมื่อวานเขาเรียกพี่อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย เขาบอกว่าขอไข่แดงได้ไหมคะสุดหล่อเขาพิมพ์อย่างเงี้ยกูจำได้เลย กูนึกว่าเพื่อนกูเลยให้ แต่ทำตัวอย่างนี้กูว่าไม่น่าใช่แล้วเพื่อนกูน่าโดนแฮ็กรหัสอ่ะก่อนนะคะพี่สุดหล่อให้หนูหน่อยได้ไหมคะหนูเป็นผู้หญิงตัวเล็กเอง แสดงความน่าสงสารไว้ไอ้หนูไหนอันนี้ต่อด้วยอ๋อนี่ต้องปลูก เก็บ ก็ นี้ อยู่ๆก็ได้คลิป งง เจอกันเดี๋ยวมาใหม่ เมื่อชาติต้องการ See you again ทุกคน ขอบคุณที่มาดูกันมาก บ๊ายบาย